สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า พรุ่งนี้นำตัว ผู้ใหญ่บ้าน ส่งฟ้องศาล เวลาบ่ายโมง มาคอยดูกัน จะถูกปลดหรือเปล่า แต่เมียผู้ใหญ่มานั่งเฝ้าจำเลย หลั่นล้า อยู่หน้าศาล ช่างเป็นห่วงเป็นใหญ่กันเหลือเกิน พรือใบนาด รายงาน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ห่วงไร้ก่อน ตาชอก็เช่นกัน คอยดูพรุ่งนี้ แต่ถ้าโดนปลด ถูกใจไอ้สมบัติ เป็นแน่แท้ มันอยากเป็นจนตัวสั่น พอๆกับไอ้พวย อยากให้กระแต หรือไม่ก็พ่อแบมบู เป็นคงบันเทิง ไม่แน่ อาจจะถูกปลด ฮ่าฮ่าฮ่า เออไม่แน่ หล่อลุ้นพรุ่งนี้ สมควรนะ ถ้าปลดจริง ชาวบ้าน เหมือนขึ้นสวรรค์เลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เมียมันไปซ้อมนั่งเฝ้า หน้าศาล เวลาผัวขึ้นศาล จะได้ ไม่ตื่นเต้น แค่ใจร้อนรน คล้ายจะเป็นลม เออเฮะ สูงต่ำเอี่ยว เป็นเหตุ สังเกตได้ ละครน้ำเน่า ใกล้ถึงตอนอวสานแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า พี่นิ่ม ยองยอง แทงจะได้ไปเที่ยว ศาลเขวง วันพฤหัสนี้ ค่อยบอกเจ้าแล้ว อย่าไปแลกตังค์ในวงไฮโล ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้นำหมู่บ้านเป็นแบบอย่าง ไม่ดี สมควรลาออก พิจารณาตัวเองนะนิ่ม สูงต่ำเป็นเหตุ สมแล้วที่ออกจากผู้ใหญ่ ไปตั้ง สูงต่ำ ตายแล้ว ฉันกำลังเฉิดฉายในฐานะ แม่ผู้ใหญ่เลย ฮ่าฮ่าฮ่า สมน้ำหน้า นิ่ม สมชื่อ ปัญญานิ่ม ลุ้นลุ้นค่ะ ขอให้ปลดมันออกด้วยเถอะ อยากดูผม แลบลิ้นไหมครับ เอ๊ะเอ๊ะ ขอญาตสมน้ำหน้าทำตัวเลอะเทอะ ทำงานกันแล้ว จนลืมเลยค่ะพรือ พากันสวยกันระนาว ตั้งแต่วงนอกยันวงใน อีกไม่นานจะมีการสาวไส้เอาตัวรอดตัวไข่ตัวมันละครลิงสมชื่อ ทีนี้วุ่นวายแน่ๆคนกำกับไปไม่ไหว แล้วไอยาลงทุนหายกำไรหมดฮ่าฮ่าฮ่า ปลดไอ้ปัญญานิ่มออกจากผู้ใหญ่สถานีต่อไปไอ้ขาคืบเตรียมรับตำแหน่ง คนบ้านกกอกนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งยิ่งปัญญาอ่อนอยู่ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็ไอ้ผอ.กรมป่าไม้ ไรนั่นด้วย วันที่สามลุงอัด ลงไปเป็นพยานและจะตรวจสอบอีกทีโดนเป็นพวงไข่ทีเดียว ตอนนี้คิวยองยองยักษ์ คิวต่อไป ก็ปีชงระนาว ปีชงรอวันที่สาม ลุงอัดตรวจสอบ ยองยองแทง ยองยองยักษ์โชคดีวันนั้นกูลุกทันฮ่าฮ่าฮ่า กูก็ลุกตามมึงไปติดติด หิวหิว มีสั่นสะเทือนถึงกกตูม แน่ๆเลยนะคะ สงสัยเรียกไปประดับยศ พ่อพันธุ์คิงคองแห่งปี วายวายโดนแล้ว สมน้ำหน้า เอามันออกไปเลยไอ้นิม เอาเสียบ้าง ไม่รู้จะมีสำนึกหรือเปล่า ขอให้มันได้ขอให้มันโดนมันไส้มานานแล้ว ไอ้คนไม่รู้จักหน้าที่อีตาผู้ใหญ่แกโดนคดีอะไรคะ เบื้องต้นรู้เพียงว่าจะมีหมายเรียกรับทราบข้อกล่าวหา เล่นพนัน แต่จะมีข้อหาอะไรอย่างไร ต้องรอความชัดเจนครับ ไล่ออกเลยครับผิดกฎหมายเล่นการพนันและ หนึ่งห้าเจ็ด ยังไงก็ต้องถูกปลดครับเจ้าหน้าที่รัฐโดนคดีอาญา มาตราข้อแปดสิบสอง วงเล็บสิบฐานประพฤติชั่วพรบข้าราชการพลเรือนต้องตั้งกรรมการสอบวินัยด้วย ถ้าไม่ปลดผู้บังคับบัญชาอาจโดนข้อหาละเว้น ปล่อยให้มีพญานาคและเดินตามก้นจำเลยไม่ไปดูแลแวะเยี่ยมเยียนพยานคดีน้องล่าสุดหกสี่เอี่ยว ส่วนตัวคิดว่าโดนปลดแน่นอนครับ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ